สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พอดแคสต์ครูทิพย์สายตัดต่อ พอดแคสต์ที่จะพาทุกคนเติบโตทั้งพลังความคิด และเงินในกระเป๋าของคุณ วันนี้นำเสนอบทความเรื่อง ยาวิเศษเพิ่มความน่ารัก น่านับถือ น่าคบ ยาเม็ดที่หนึ่ง รู้จักพูด รู้จักฟัง ยั้งใจคิด ยาเม็ดที่สอง รู้ชีวิต รู้จังหวะกะการได้ ยาเม็ดที่สาม ไม่ยุ่งเรื่องชาวบ้าน งานทำไป ยาเม็ดที่สี่ ช่วยเหลือไปเท่าที่มีกำลัง ยาเม็ดที่ห้า ไม่มัวมองพยาบาทอาฆาตแค้น ยาที่หก ไม่คลอนแคลนหนักแน่นไว้ด้วยใจหวัง ยาเม็ดที่เจ็ด ไม่ลุ่มหลงถ่อมตัวไว้ใจมีพลัง ยาเม็ดที่แปด ไม่พลาดพลั้ง ไม่ใจร้าย ไม่พะวง ยาเม็ดที่เก้า ไม่คดโกง แม้ลับหลังตั้งใจจริง และยาเม็ดที่สิบ อยู่นิ่งๆ สติมั่น ไม่หวั่นเกรง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพอดแคสต์ครูทิพย์ แล้วเจอกันใหม่พอดแคสต์หน้า ครูทิพย์สายตัดต่อ สวัสดีค่ะ